สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากร ในรายการสรุปข่าวและวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ช่วงเช้า ประจำวันที่ 24 กันยายน 2564 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับพอดี เว็บสมาคมอาจจะ มีการอัปเดตอะไรใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่แล้วก็ยังเข้าไม่ได้นะครับ คุณผู้ชมก็ ถ้าได้รับคลิปก็ลองทดลองเข้าดูแล้วกันนะครับ พอดีราคามันผันผวนนะครับคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรเราใช้ราคาเมื่อวานกันก่อนนะ สมมุติว่าเมื่อวาน 27,900 ในเท่าที่ผมเช็คราคาสุดท้ายของแท่งใช่ไหม รูปพรรณก็ 28,450 เนี่ย ปรากฏว่าพอมาเช็คกับกราฟราคาเนี่ยมันลงอีก100นะ ราคาสุดท้ายของตัว ราคาสมาคมเท่าที่กราฟมีข้อมูลมีนะครับ ก็ 27,850 นะครับ ก็ยังไซด์เวย์อยู่ในกรอบคุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับ ซึ่งเช้าที่ผ่านมาลงแรงทีเดียวคุณผู้ชมอันนี้ต้องระวังนะครับงั้นใครที่จะเช็คราคานะครับ ก็ลอง เปิดเว็บไซต์ดูนะครับว่า เขาอัปเดตหรือว่า พัฒนาตัวไหนเสร็จหรือยังนะครับ อาจจะติดขัดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมว่าไม่ช้าไม่นานก็จะประกาศแล้วก็เปิดตามปกตินะครับ ในขณะที่รูปพรรณก็อยู่ที่ประมาณสัก 28,500 บวกลบนะครับ คุณผู้ชมก็ยังราคายังไม่ไปไหนแต่เช้านี้ลงนะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะ ลงลึกหรือเปล่าเนี่ยมันก็ต้องดูในหลาย ๆ ประเด็นนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในขณะที่ค่าเงินบาทนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานเหวี่ยงแรงมากเลยนะครับ เช้าๆมาเนี่ยเข้าไป 33 บาท 60 สตางค์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะปรับตัวลดลงนะ คืออ่อนค่าไปเนี่ย33 บาท 60 ตังค์นี้ในรอบ 4 ปีเลยนะ ถ้าเขาอ่อนค่าต่อเนี่ย แต่แข็งค่าครับคุณผู้ชมสักพักหนึ่งก็ ช่วงบ่าย 33 บาท 15 ตังค์คุณผู้ชมก็จุดนี้นะ แล้วก็ท้ายตลาดนะช่วงค่ำช่วงดึกเนี่ย33 บาท 37 ก็ไม่ได้ไปไหน เรียกได้ว่าเหวี่ยงนะคุณผู้ชมเหวี่ยงนะครับ ทีนี้วันนี้แนวรับแนวต้านเป็นยังไงก็ 33 บาท 25 ตังค์นะ เป็นแนวรับนะครับ แล้วก็ 33 บาท 50 ตังค์นะครับ เป็นแนวต้านนะครับ ก็กรอบบนกรอบล่าง ดอลลาร์ดูอ่อนๆนะครับคุณผู้ชมคุณฟังคือยังไม่ทะลุ 33 บาท 50 93 ขออภัยครับ 93 50 93 60 ไปได้คือเราหวังว่าถ้าเขาแข็งค่าไปเนี่ยโอเคทองย่อลงก่อน แต่ว่าแถวแถว 93.8 94.65 ทองเนี่ยจะปรับตัวลงมาแล้วหลังจากนั้นทองจะขึ้นจากนโยบายที่ ยังทำ QE กันอยู่ ยังไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ย แล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วจะปรับเพดานหนี้ขึ้นนะครับทางฝั่งของสหรัฐเนี่ยแต่เช้าวันนี้เนี่ย ถ้าไปดูทองโลกนี่ค่อนข้างจะวิ่งผิดสังเกตทีเดียวนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดตัวที่ชี้ชัดมาก่อนนะครับสิ่งตัวที่ตอบเลยคือกองทุน SPDR ETF ครับ เช้าวันนี้เนี่ยปรับตัวลดลงนะคุณผู้ชม 992 ตัน เอาเสียว่าขายมา 8 ตันโดยประมาณคุณผู้ชม อันนี้คือสัญญาณไม่ดีครับ ไม่ดีมากด้วยและขายเยอะด้วยคุณผู้ชมคุณฟังแล้วต่ำกว่าระดับ 1,000 ตันเห็นไหมแบบนี้ตลาดมองว่าไม่ใช่ทองแพง ไม่ใช่ทองไม่ดีนะครับ แต่ทองแพงไปเขาจะโยกเงินไปที่ตัวอื่นแล้ว ตัวนี้คือคำถามที่น่าสนใจมากแล้วมาเกิดในวันศุกร์ที่ตลาดบ้านเราปิดนั่นแหละ อันนี้ยิ่งเข้าไปใหญ่อีกนะครับ มันเป็นอะไรที่เหมาะเจาะเหลือเกินเดี๋ยวค่อยไปดูครับค่อนข้างจะ ดูแล้วแบบ ค้านสายตามันยังไงไม่รู้นะเพราะจริงๆแล้วจริงๆ QE ยังทำอยู่ดอกเบี้ยยังไม่ขึ้นนะครับสำหรับผมเองนะฮะ ต่อไปมาฟังข่าวกันก่อนนะครับ ก็เอาว่า1นาทีถ้าสมมติอ่านก็แป๊บเดียวมันก็จบนะครับ ทีนี้ก็มาเล่ากันด้วยมาวิเคราะห์กันต่อด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของไวรัสโควิด -19 นะครับนะอัปเดตสักนิดหนึ่งทั่วโลกในตอนนี้สะสม2ล้าน31 รายนะครับเสียชีวิต4ล้าน7แสนรายสหรัฐเบอร์1นะครับ43 ล้านราย อินเดีย 33 ล้าน บราซิล 21 ล้านนะครับ สหรัฐเสียชีวิตสูงสุดนะ699,000 ตำแหน่งเยอะทีเดียวนะครับบราซิลมา 509,000 ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะนะฮะแต่ว่ายอดผู้ติดเชื้อต่างกันเยอะนี่แสดงว่า ครึ่งๆเนี่ยแสดงว่า บราซิลเขาอาจจะควบคุมหรือว่าอาจจะแบบว่ามีการรักษาที่ค่อนข้างจะไม่ดีเท่าสหรัฐครับ ส่วนของไทยเนี่ยติดเชื้อรายใหม่ 13,256 รายนะ ATK 3,088 เสียชีวิตนะ100น่าจะ41นะ41นะครับน่าจะตัวเลขผมผิดนะฮะ ทีนี้ตัวน่า31นั่นแหละตัวนี้ผิด ทีนี้เนี่ย ในรายที่เสียชีวิตของไทยอายุ 60 ปีขึ้นไป 77 กับมีโรคเรื้อรังอยู่แล้วเนี่ย17 รวมกันแล้วเนี่ยคุณผู้ชม สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยของการเสียชีวิตเนี่ยมีความกลุ่มความเสี่ยงนะครับคือผู้สูงอายุ 1 แล้วก็ผู้มีโรคประจำตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังให้มากที่สุดนะครับกทมยังตรวจเจอเป็นเบอร์1นะ 2,456 รายที่เหลือสมุทรปราการและก็ชลบุรีก็ในเขตโรงงานนี่แหละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในขณะที่สบคชุดเล็กนะครับเมื่อวานเนี่ยมีการประชุมกันแล้วเนี่ย พูดง่ายๆก่อนว่าจริงๆแล้วเขาจะยื่นนะครับวาระต่างๆให้สบคชุดใหญ่ 27 กันยานี้ นะว่าจะทำยังไงกันต่อนะเขามีอะไรบ้างเนี่ย1นะครับขยายเวลาพรกฉุกเฉินอีก2เดือนนะครับวันหมดรอบใหม่เนี่ยถ้าเซ็นนะครับ30 พฤศจิกา ในขณะที่ขอเลื่อนแซนด์บ็อกซ์นะครับเป็นนะฮะจาก ของ 5 จังหวัดนะครับเป็น 1 พฤศจิกายน พฤศจิกายนแทนนะครับ ก็ต่อไปอีก 1 เดือน ในขณะที่ผ่อนคลายกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นเปิดพิพิธภัณฑ์กีฬาในร่มแบบไม่มีคนดูติวเตอร์สปาโรงภาพยนตร์แล้วก็ร้านอาหารที่เล่นดนตรีนะครับก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจกลับตัวฟื้นคืนมาได้นะครับ ทางด้านฝั่งของตลาดโลกบ้างหุ้นทองคำน้ำมันเนี่ยนะดาวโจนส์ปรับตัวแรงทีเดียวครับจริงๆแล้วเนี่ย 600 จุดทีเดียวที่ทำจุดสูงสุดกันนะครับ แต่ปิดท้ายตลาด 1.48% นะบวกมา 500 กว่าจุดนะ NASDAQ บวกนะครับ ตัว S&P บวกพร้อมกัน และทองลงแบบนี้ดูกันซื่อๆตรงๆเลยก็คือไหลเข้าตลาดหุ้น ของภาพออกนะฮะ ทีนี้เองเนี่ยที่ตลาดหุ้นขึ้น ตลาดบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฟดไม่ได้ระบุเวลานะ เพียงแค่ว่าจะปรับลด QE ในไม่ช้านี้คือยังทำ QE กันต่อ นะครับ ทีนี้ก็มันก็เป็นผลบวกกับตลาดหุ้นแต่ไม่เป็นผลบวกกับทองเพราะว่าเขามองข้ามเงินเฟ้อไปแล้ว นั่นคือสิ่งที่ตลาด action ก่อนในเช้าวันนี้ นะครับ อย่างที่2เขาพาดหัวข่าวว่าคลายความกังวลหนี้ของ Evergrande นะครับ อันนี้ก็ไม่ผิดอีกนะครับ ซึ่งจริงๆ คือลงมาทำไมก่อนหน้านี้ถูกไหมคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ เพราะข่าวบอกว่าธนาคารกลางจีนอัดฉีดสภาพคล่องจำนวนมากเข้าตลาด อันนี้คุณจำไว้ก่อน แต่หลังจากนั้นมันมีข่าวต่อมาครับว่าจริง ๆ แล้วจีนแจ้งทางการท้องถิ่นให้เตรียมรับมือการล้มละลาย จีนไม่อุ้มมันเป็นข่าวที่แบบว่าเหมือนกับตลาดจะเลือกข่าวดีไปให้หุ้นขึ้นนะครับ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ย จีนบอกว่าไม่มีความประสงค์จะเข้ากอบกู้กิจการของบริษัท Evergrande แถมแจ้งอีกด้วยนะครับว่าคุณเนี่ย Evergrande รีบจ่ายหนี้นะครับหุ้นกู้รายย่อยให้จบเสีย เลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ด้วยนะ โดยเฉพาะนะครับที่เป็นเงินสกุลดอลลาร์ คือถ้าวิกฤต Evergrande มาเดี๋ยวโดนล้อด้วยไงนะครับผมตั้งชื่อให้ก่อนเลยว่า Panda Crisis นะถามว่าทำไมของเราก็เคยโดนล้อเป็นต้มยำกุ้ง Crisis สหรัฐเองก็เป็น Hamburger Crisis นะครับมันเป็นชื่อที่ทุกคนพยายามตั้งเพื่อให้จำได้ง่ายๆ นี่เรื่องนี้คงสนุกสนานนะถ้าเกิดจากประเทศตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตลาดหุ้นแค่จับข่าวดีว่า ตลาดเฟดเนี่ยไม่ได้จึงทำ QE ต่อนี่ Evergrande คลาย เบื้องหลังไม่รู้ บอกว่าจริงๆเตรียมล้มได้เมื่อไหร่ก็ได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราไปฟังข่าวเดิมจริงๆเขาก็ยอมรับว่าตรงนี้ขาดปัญหาสภาพคล่อง แต่ที่จีนจ่ายมาเนี่ยเยอะมาเนี่ยไม่รู้ถึงมือเขาหรือเปล่าหรือเขาได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง ตัวหลักที่เราจะต้องจับดูต่อเนี่ยนี่ก้อนต่อไปนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานก็เงียบนะก้อนสุดท้ายไม่มีอัปเดตใหม่เนี่ย นี่ก้อนต่อไปวันที่ 29 นี้เนี่ยนะครับก็ต้องจ่ายอีก 47.5 ล้านดอลลาร์ แน่นอนครับถ้าเบี้ยวนี่เงินกู้แล้ว after shock แน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องจับตาดูต่อตัวนี้ต่างหากอย่าเพิ่งแบบว่าคลายความกังวล ตลาดแค่เลือกเอาข่าวมาที่แบบว่าอธิบายว่าตลาดหุ้นขึ้นทำไม คลายความกังวลเรื่องนี้นั่นอีกเรื่องคนละเรื่องละนะครับ เพราะนั้นเองเนี่ย ถ้ามาดูตัวเลขจริงๆเนี่ยไม่ได้หนุนตลาดหุ้นเลยนะครับ มันเป็นการหนุนแบบไม่ใช่ปัจจัยพื้นฐานนะ คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานเพิ่มขึ้นของทางฝั่งสหรัฐเนี่ย 351,000 ตำแหน่งก่อนหน้านี้นักวิเคราะห์คาดการณ์แค่ 320,000 ตำแหน่งเอง ตัวเลข PMI นะครับดัชนีผู้จัดการผู้จัดซื้อลดลงเสียด้วยซ้ำไป เพียงแค่ว่าเขายืนเหนือระดับ 50 เนี่ยเขายังมองว่าธุรกิจขยายตัว ตัวเลขแย่หมดตลาดหุ้นขึ้นคุณผู้ชม เห็นไหมครับก็คือ QE แต่ทองมันไม่เล่นด้วยคราวนี้ ถามว่าทำไมขายทองไปซื้อหุ้นกันดีกว่า หรือเปล่านี่ก็น่าจับตามากเลยนะครับ แต่ผมยังคงมองจุดนี้อยู่นะ ร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวกับตัวเพดานหนี้เงียบครับสิ่งที่เงียบวันนี้ไม่มีข่าวดีกับทองเลยมีแต่ข่าวแย่ นะครับเพราะคุณเยเลนบอกแล้วอย่าผิดนัดชำระหนี้นะเกิดหายนะในวงกว้าง ตั้งชื่อเล่นให้ต่อด้วยคุณผู้ชมจาก Panda Crisis ถ้าเกิดจากทางฝั่งสหรัฐบ้างอาจจะเป็น Hamburger Crisis 2 ก็ได้ นะครับให้เท่าเทียมกันทั้งคู่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นดูที่ว่ามันจะเกิดจากจุดไหนก่อนมันดูเหมือนเงียบเหมือนเชียบนะแต่ว่าผมว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังแน่นอนนะจับตาดูดีๆดีกว่านะครับในขณะที่ผมยังตามดูต่อว่าเขาจะประชุมว่าจะประกาศลด QE หรือขึ้นดอกเบี้ยอีกทีเดือนหนึ่งมีเวลาเดือนหนึ่งให้เล่น ถ้าจะลด QE หรือขึ้นดอกเบี้ยจริงๆเพราะนั้นเนี่ย สิ่งที่ต้องผ่านคือตัวเลขการจ้างงานก่อน ถ้าตัวเลขการจ้างงานยังแย่ทองก็ไม่ได้ไปไหนแต่ถ้าการจ้างงานร่วงด้วย แบบว่าขึ้นด้วยไม่ใช่ร่วงแบบนี้แย่ครับคุณผู้ชมอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ เงินไหลเข้าสู่ตลาดหุ้นสหรัฐได้ครับ ในขณะที่ค่าเงินบาทอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับแตะ33บาท60ตังค์อ่อนสุดรอบ4ปีบ่ายๆค่ำๆเนี่ยกลับมา ก็ต้องบอกว่าแข็งนะครับบ่ายเนี่ยกลับมาแข็งแล้วดึกๆค่ำๆเนี่ยกลับมาอ่อนต่อปิดไป33บาท19ตังค์แต่เราเห็นเมื่อเช้าครับรอบค่ำเนี่ย33บาท37เห็นไหมฮะก็อ่อนไปต่ออีกจริงๆมันก็กลับมาที่เดิมนะครับเยนเนี่ยก็ประมาณ109ยูโรก็ 1.17 นะ 1.187 เนี่ยขึ้นมาไปไม่ได้สักทีเห็นไหมในขณะที่ตลาดหุ้นไทยบวกเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับ 11.56 จุดต่างชาติกลับมาซื้อสุทธินะครับของเรานี่ต้องจับตาเหมือนกันการประชุมคณะกรรมการกำกับนโยบายการเงินกนง.ครับเป็นนัดที่29โอ้29 สบคส่วนหนึ่งนะครับในขณะที่กำกับนโยบายการเงินส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องดอกเบี้ยแต่ศูนย์วิจัยกสิกรเนี่ยคาดว่าคงดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมจริงๆเศรษฐกิจแย่ควรจะลดดอกเบี้ยใช่ไหมครับแต่เขามองว่าคงไว้เท่าเดิมดีกว่านั่นเรื่องหนึ่งเขาคาดนะเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เริ่มลดลงอันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะคือการลดดอกเบี้ยธนาคารมันได้ดอกมันต้องลดลงไงเงินที่จะได้เป็นผลของธนาคารมันก็ไม่ดีแต่ว่าก็มีมุมอื่นนั่นแหละครับคุณผู้ชมมีคนได้คนเสีย สลับกันไป ในขณะที่บาทอ่อนๆ ความสามารถในการแข่งขันเนี่ยสินค้าเราพูดง่ายๆส่งออกไปราคาถูกนะฮะเพราะฉะนั้นพาณิชย์เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งเป้าที่จะขายข้าวต่อนั่นแหละเพราะว่าส่งออกเพิ่มขึ้นในไตรมาส3เนี่ยก็ดีขึ้นนะครับเป้าที่6ล้านตันเห็นไหมฮะคือต้องเร่งภาคการส่งออกให้เร็วที่สุดให้เยอะที่สุดด้วยเพราะว่าเวลาบาทอ่อนเนี่ยมันทำให้ราคาสินค้าบ้านเรามันถูกแข่งขันได้ขณะที่ฝั่งอุตสาหกรรมเองนะครับรถยนต์สำเร็จรูปส่งออกเดือนสิงหาคมก็เพิ่มขึ้นอีก 3.78% ก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งน้องเล็กบิตคอยน์เนี่ยวันนี้มีอยู่สกุลหนึ่งอ่ะที่เหนียวที่เหลือเนี่ยมันขายออกมาแล้วสำหรับผมนะครับแต่ก็เดี๋ยวไปดูสัญญาณกันในตัวนี้ยังไม่ ตัดลงก็คือยังคงถืออยู่ แต่ว่ามีนักวิเคราะห์ท่านหนึ่งเนี่ยแกบอกว่าเป็น pattern Head and Shoulder แล้วมันยังไม่ลงไง ก็เลยแบบว่าเกิดอาการลูกๆหลานๆหัวร้อนนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแกก็บอกว่าอย่าหาว่าลุงสอนแล้วกัน หลักการง่ายๆทำให้หัวเย็นลงเกิดโดนแกงขึ้นนะครับ ในขณะที่ BTC เองเนี่ย Crypto S นะครับก็มองเป้า 46,000 ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอาจจะตกไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะโฮเกอร์บอกว่าพันธบัตรอายุ 10 ปีของสหรัฐร่วงมีตัวดีเลยคุณผู้ชมนี่ต้องดาวไว้เลยครับวันนี้เป็นหัวใจหลักในส่วนของข่าวที่เราจะไปขยายความกันต่อนะครับ มี over the counter โอนกันเองของ Ethereum นะครับ Unknown Wallet to Unknown Wallet นะครับ 95,000 Ethereum อันนี้ถือว่าเยอะมากทีเดียวนะครับ ในขณะที่ Crypto Mitch NL เนี่ยก็บอกว่า Chainlink เหมือนจะพร้อมที่จะไปต่อนะครับ แล้วก็ Atom ตั้งเป้าไว้ที่ 0.0014 เดี๋ยวในส่วนของคลิป Bitcoin เราจะไปดูกันต่อ ในขณะที่ Market Cap ขึ้นมายืนเหนือ 2 ล้าน trillion ได้แล้วนะครับสำหรับในส่วนของข่าวของน้องเล็ก Bitcoin นะ ตัวราคาไทยราคาต่างประเทศบวกหมดครับ ราคาไทยเนี่ยยังยืน1,500,000เหรียญไม่ได้แต่ก็ปรับตัวบวกขึ้นมา ราคาต่างประเทศ 44,518 ครับ ตอนนี้นะราคาเขากำลังลุ้นอยู่มันมาข่าวนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่อยากให้ขึ้นเหนือระดับ 46,000 นะ ทางฝั่งที่เขาเรียกว่าทางฝั่ง option นะ วันนี้มี option หมดอายุด้วย และ option ฝั่งดังกล่าวเนี่ยคนขายเนี่ยก็คือฝั่งหมีเนี่ยไม่อยากให้ราคาทะลุไปตรงนี้ เขาอยากให้อยู่แถวๆนี้นะครับ เพราะถ้าทะลุไปก็ต้องจ่ายนะฮะ ในขณะที่ข่าวพาดหัวข่าวอื่นๆอาจจะเป็นข่าวภาษาอังกฤษสักนิดนึงเดี๋ยวผมแปลให้แล้วกันนะครับ Too Grand to fail เห็นไหมมี Grand Crisis ก็ได้ใครจะไปรู้ในขณะที่แบบว่าคือเนี่ย Evergrande นั่นแหละเขาก็ออกมาตั้งชื่อแบบนี้คือใหญ่เกินกว่าจะล้มนะครับบิตคอยขึ้นไปเนี่ย 44,000 เหรียญเลยหลังจากที่จีนเองอะวางแผนที่จะไม่ได้ช่วยเหลือเอบริษัทตัวนี้นะครับ เพราะงั้นเงินมันไหลออกมาที่ตัว safe haven ก็ได้ หรือตัวที่มันเป็นตัวอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ตราสารหนี้ไงนะครับในขณะที่ มีคนตั้งคำถามข่าวตั้งคำถามบิตคอยพังลงมาเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเกิดจากบริษัท Evergrande จริงหรือเปล่านี่เป็นเรื่องแบบว่าเรื่องหลักไปแล้วว่าตอนนี้เขาเรียกว่า financial traditional traditional financial ขออภัยก็คือแบบมันเป็นเรื่องการเงินโยกย้ายถ่ายเทกันหมดนะครับ ในขณะที่ราคาบิตคอยพุ่งถึง 45,000 เหรียญนะก็อาจจะเป็นข่าวนี้หรือเปล่าล่ะ ที่ Twitter เปิดตัวให้นะ คุณผู้ชมสามารถที่จะคลิปทิปหรือ donate เป็นคริปโตเคอเรนซีได้ในอนาคตแบบนี้คุณผู้ชมก็เป็นเรื่องดีทั้งหมดนะครับ แต่ว่าจะเป็นข่าวไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูกันในส่วนของคลิปบิตคอยแล้วกันนะนี้ผมเอาข่าวทั้งหมดมาประกอบภาพให้ เพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจภาพในวันหยุดวันนี้ครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกกำลังใจนะแล้วก็ทุกกำลัง support กำลังสนับสนุนที่ช่วยเหลือ ให้ค่าขนมค่ากาแฟน้องๆแอดมินในการร่วมทำงานกับผม ซึ่งบางทีไม่ใช่กำลังทรัพย์ก็ได้แค่กำลังใจความรู้สึกดีๆ ที่มีให้แก่กันเนี่ยแบบนี้ก็ช่วยให้น้องกับผมเนี่ยทำคอนเทนต์และก็คลิปดีๆต่อไปได้นะครับคุณผู้ชม ตัดมาที่ข่าวภาคภาษาอังกฤษบ้างนะคุณผู้ชมก็ 506 จุดนะครับ 1.48% นะครับก็ขึ้นมาโอ้โหเยอะแยะมากมายหลังจากที่เป็นไงครับ ขึ้นมาเนี่ยชดเชยตัวที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับก็อย่างน้อยที่สุดก็ตลาดหุ้นมาและบวกอย่างที่2เนี่ยเขาเริ่มมองแล้วครับว่าเอ้ยจริงๆแล้วเขามองไปถึงการลด QE แล้วนะ นะครับเศรษฐกิจกลับมาดีอย่างนั้นเดี๋ยวมันมีเนื้อในด้วยเนี่ยก็ไปว่ากันอัปเดตตลาดอื่นก่อนนะครับตลาดทางฝั่งยุโรปก็ขึ้นสลับลงนะครับในขณะที่ค่าเงินของยุโรปเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนนะ 1.87 เนี่ยของทางฝั่ง 1.187 ยูโรที่จะทำให้ดอลลาร์ร่วงไม่ร่วงครับเพราะว่าตลาดพันธบัตรเนี่ยยิวเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับในขณะที่น้องเล็กบิตคอยน์ปรับตัวบวกขึ้นด้วย เห็นไหมฮะหุ้นขึ้นบิตคอยน์ขึ้นคนละเรื่องแล้วนะครับคุณผู้ชมคุณฟังเพราะจริงๆแล้วทองลง คืออย่างที่บอกฮะในคำถาม ตอนนี้อย่างที่ผมตั้งคำถามนะกับตัวเองเลยนะหลังจากนี้เนี่ยทองไม่มีปัญหาหรอกถ้าเขาจะลงเพราะว่าตอนหุ้นขึ้นเขาจะฉีกกันมันมีประวัติการฉีกอยู่แล้วนะครับแต่จะฉีกจริงหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่เราไปดูคือเงินเฟ้อมันต้องหมดดอกเบี้ยมันต้องขึ้นจริงๆเศรษฐกิจจะกลับมาดีจริงๆแต่ตอนนี้คำถามเบื้องหน้า เงินเฟ้อยังไม่หมดเศรษฐกิจกลับมาดีแล้วหรือเปล่าก็ต้องไปดูตัวเลขการจ้างงานก่อนใช่ไหมครับแต่ทีนี้บิตคอยน์ก่อนหน้านี้เขาทำตัวเหมือนทองไงเขาทองขึ้นทองขึ้นแต่ตอนนี้บิตคอยน์ขึ้นทองลง บิตคอยน์ก็จะทำตัวเป็นอะไรนะครับเท่าที่เราหากันได้คือเป็นกลุ่ม หุ้นกลุ่ม tech นะครับเทคโนโลยีนั่นแหละก็จะเป็นไปได้หลังจากนี้ก็สิ่งที่ กล่าวมาทั้งหมดมันเป็นเรื่อง fund flow เคลื่อนย้ายนะครับตัวไหนเข้าไปตัวไหนตัวนั้นขึ้นไล่กันซื้อตัวไหนขึ้นตัวนั้นขึ้นถ้าไล่กันขายตัวไหนตัวนั้นก็ลงตามเนื้อผ้าจริงๆคุณผู้ชมนะครับในขณะที่ ถ้าเขาลด QE อะไรจะตามขึ้นมานะครับลด QE เนี่ยคือจริงๆการลด QE มันเป็นการสื่อว่าจะขึ้นดอกเบี้ย จริงๆอ่ะมันเป็นความผิดหวังของนักข่าวหรือนักวิเคราะห์ด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เฮ้ยเขาถามกันจริงๆเนี่ยที่ตอนที่ตลาดตอบรับดีๆคือคุณเจอโรมพาเวลโทนอ่ะ คือน้ำเสียงของคุณเจอโรมพาเวลในการตอบคำถามของผู้สื่อข่าวนะที่เขาถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะลดดอกเบี้ยหรือลด QE แล้วขึ้นดอกเบี้ยในภาวะที่เงินเฟ้อกำลังแบบว่า กำลังขึ้นอยู่เนี่ยกำลังแบบว่ายังโอเคแบบยังไม่ได้ลดไปไหนเนี่ยคุณมั่นใจจริงๆเหรอแกบอกว่ามั่นใจมันผ่านไปคือแบบว่ามันผ่านบททดสอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาความมั่นใจมาจากไหนไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับอย่างน้อยที่สุดเลยนะฮะ อย่างน้อยที่สุดคือตอนนี้มัน ก็ตลาดหุ้นขึ้นอ่ะ คืออาจจะเป็นไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นมุกการประคองตลาดหุ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ตัวนี้มันทำให้ตลาดหุ้นไปขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นเองลงมาก่อนเลยครับ 1% แถมข่าวเนี่ยยังไม่เขียนไม่ทันด้วยซ้ำว่ากองทุน SPDR ขายนะยังไม่มีในส่วนนี้นะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยข่าวที่ออกมาจริงๆแล้วมองไปถึงตัวที่ ยิวที่มันปรับตัวสูงขึ้นของพันธบัตรอายุ10ปีครับพอยิวปรับตัวสูงขึ้นแล้วเนี่ยเขาเรียก cost of holding ของทองเนี่ยมันสูงเพราะว่าทองไม่ให้ดอกเบี้ยนั่นคือตำราที่เขาเขียนทองมีเป็นแค่ได้แค่ส่วนต่างราคา ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ครับคุณผู้ชมนะว่าเงินกำลังจะเข้าไหลเข้าไปที่ตลาดพันธบัตรถูกไหมนั่นคือสาระสำคัญเพียงแต่ เราก็ต้องมาจับประวัติทั้งหมดนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เองเนี่ยผลตอบแทนของที่แท้จริงติดลบอยู่นะ 0.96 โอเคมันเมื่อก่อนมันลบ1แบบนี้เงินเฟ้อลดลงแต่ยังไม่ได้หาย ตอนปี 2013 ที่ทองปรับตัวลงคือเขาขึ้นมายืนแดนบวก หลังจากนี้เราต้องจับตาไงครับว่าเฮ้ยขึ้นมาจริงอย่างนี้หรือเปล่า คือเงินเฟ้อจะต้องลดครับในมุมนี้ หรือ ดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนของพันธบัตรอายุ 10 ปีจะต้องขึ้น และตอนนี้มันปรากฏภาพไหนนะครับเขาปรากฏภาพที่ผลตอบแทนของพันธบัตร ทางฝั่ง 10 ปีมันปรับตัวขึ้นมาคุณผู้ชมนะครับนั่นคือเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งปี 2013 ตลาดหุ้นขึ้นเห็นไหม เขาขึ้นดอกเบี้ย ตลาดหุ้นขึ้น ดอลลาร์แข็งเนี่ยครับหลังจากปี 2013 ก็ไม่ลงอีกเลย และเพิ่งมาลงตอนวิกฤตนะโควิด -19 นี่แหละเพิ่งจะได้เห็นเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเองคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ ตรงนี้มันเป็นจุดที่เขาฉีกออกจากทองก็คือเงินที่กองอยู่กองอยู่กองอยู่มันเข้าหุ้นปี 2013 เข้าดอลลาร์นะแล้วก็ออกจากทองไม่เข้าแล้วออกมาจากทองแน่ภาพเดิมปรากฏหรือเปล่าต้องเช็คให้สุดถูกไหมครับคุณผู้ชม อย่างน้อยที่สุดเราเริ่มเห็นแล้วเอ้ยมีการขายทอง ต่ำกว่าระดับพันตันเฮ้ยเหตุนี้เกิด นะต้องตามมาด้วยอะไรพันธบัตรอายุ 10 ปีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะต้องมีผลตอบแทนที่แท้จริงนะครับเขาเรียกว่า real yield อยู่ในแดนบวกเอาละสิ่งที่เราต้องจับตาดูต่อดีไม่ดีไม่รู้เดี๋ยวว่ากันตามเนื้อผ้านั่นแหละคุณผู้ชมนะครับในขณะ ที่ตัวแปรใหม่เข้ามาดันเป็นตัว Bitcoin ครับ นี่คือ Market Cap ของเขา 2.02 trillion คือเงินเข้าที่นี่นะด้วยนะครับคุณผู้ชมเงินสดที่กองมามันอาจจะขายทองแรงๆลงมาอีกระลอกหรือเปล่าเพื่อเข้าที่ Bitcoin แย่งกันเข้ากับตลาดหุ้นหน้างานเนี่ยต้องว่ากันหรือ Bitcoin จริงๆแล้วหลอกกันก่อนแกล้งกันก่อนหรืออาจจะลงเหมือนกับทองอันนี้ไม่มีใครรู้นะอันนี้ต้องตามดูนะคุณผู้ชมนะต้องระวังสักนิดหนึ่งนะสิ่งที่พอเอามาภาพก่อนนะภาพเบื้องหน้าก่อนนะเอาว่าวันนี้ก่อนนะเท่าที่เห็นนะ Bitcoin ขึ้นหุ้นขึ้นนั้น flow ก้อนใหญ่ๆเงินสดตอนนี้กลับเข้ามาที่หุ้นกลับเข้ามาที่ Bitcoin แน่นอนทองออกนะครับเพราะตอนนี้กำลังลง ดอลลาร์ทรงๆอยู่นะครับยังไม่รอเพดานหนี้กับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะนั้นทองโดนเจ็บเลยสำหรับในเช้าวันนี้นะครับเพราะเงินออกแล้วเศรษฐกิจกำลังจะดี QE กำลังจะลดเห็นไหมครับ แค่ word แค่ตรงนี้แค่การคาดการณ์อารมณ์ตลาดชวนเล่นกันไปก่อน จริงไม่จริงไม่รู้เดี๋ยวว่าจะลด QE ก่อนเพราะว่าอยู่ในภาวะฉุกเฉินอยู่ในภาวะที่ตอนนี้เองเนี่ย การจ้างงานไม่ดีอันนี้เป็นไปได้หมดนะครับนี่คือเนื้อหาตัวที่ flow เนี่ยที่เราจะได้เห็น หลักและสำคัญสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อคุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่พันธบัตรอายุ10ปีเนี่ย ที่มันปรับตัวผลตอบแทนปรับตัว จากติดลบ1เนี่ย ลดน้อยลงเหลือมาติดลบ 0.9 แบบนี้เนื่องจากนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย พันธบัตรอายุ10ปีเส้นสีเขียวตรงนี้มันงัดขึ้น การงัดขึ้นของพันธบัตรอันนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่ามันเกิดแรงเทขาย ทุกคนก็บอกอ้าวแล้วไปขายทำไมเขาไปซื้อพันธบัตรอายุต่ำๆแทนคือเวลาเกิดวิกฤตเกิดขึ้นเนี่ย เขาจะหนีไปเข้าซื้อพันธบัตรอายุ สูงๆอายุแบบ10ปี30ปีพันธบัตรอายุ3ปี5ปีคือมันเกิดวิกฤตเสร็จแล้วก็มาซื้อพันธบัตรยาวๆไปเลยแต่พอเกิดนะวิกฤตเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยกลับมาดีเขาจะขายพันธบัตรอายุยาวก็ไม่ต้องไป safe haven แล้วไงก็มาซื้อพันธบัตรอายุสั้นๆแทนเพื่อที่จะหาจังหวะที่แบบว่าหมดอายุพันธบัตร30วัน15วัน7วันเดี๋ยวก็ไปเข้าตลาดหุ้นต่อก็เป็นการจับจังหวะ ไปครับคุณผู้ชมนั่นคือหลักในส่วนของการบริหารเงินนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดตัวที่จะตอบเนี่ยเราก็ต้องมาตอบให้มันชัดว่า 1.16 เห็นไหมที่มอนิเตอร์เนี่ยแสดงว่าเงินออกจากตัวยูโรแล้วใช่ไหม ยังไม่ลงแล้วใช่ไหมไม่ใช่ต้องจับตาดูแล้วนะหลังจากนี้3วันนี้ด้วยอาจจะเป็นวันนี้วันพรุ่งนี้แหละศุกร์เสาร์แล้วก็วันจันทร์นะครับข้างบนมีไหมก็เหมือนเดิมครับ 1.187 วันนั้นเนี่ยกรอบที่สำคัญตอนนี้ล่าง 1.16 นะครับกับ 1.187 สำคัญแล้วสำหรับยูโร ข้างบนก็เหมือนกันนะข้างบนกำลังแบบว่าลงด้วยกับเขาคือไม่รู้ว่าทำตัวยังไงไม่ค่อยเชื่อ นะครับแต่ถ้าลงแบบนี้เงินออกจาก safe haven นะเพราะว่าเขา มองว่าเงินสหรัฐคือ safe haven ด้วยส่วนหนึ่งแต่ลงแป๊บเดียวอาจจะขึ้นต่อหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวจะ ขึ้นดอกเบี้ยแล้วนี่เงินกำลังจะไหลเข้ามาถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้นหรือเปล่า ตัวนี้นิ่งนอนใจไม่ได้แต่ตัวที่ลงมาแล้วคือทอง เห็นไหมทีนี้ลงมาแล้วคือทองเราต้องตั้งคำถามคือฟังแต่ภาพหดหู่มาหมดเลยนะคุณผู้ชม ลงมาแล้วเนี่ยเงินเฟ้อยังอยู่ไหมสำหรับผมยังอยู่ถามว่าทำไมทีนี้ต้องทำยังไงต่อซื้อสิครับอ้าว เหมือนหักมุมเลยนั้นเล่าหนังมาอย่างดีแบบว่าเฮ้ยทองจะลง ก็บอกแล้วว่าจริงๆแล้วถ้าเงินเฟ้อมันหายไป CPI จะเป็นตัวที่ผมจะดูต่อไป แล้วก็ตัวเลขการจ้างงานหรือ non farm นะครับจ้างงาน ถ้า CPI ต่ำกว่าสัก53 52อันนี้เตรียมตัวได้เลยครับผลตอบแทนที่แท้จริงของพันธบัตรรัฐบาลอายุสหรัฐเนี่ยอาจจะปรับตัวสูงขึ้นไปอีกแบบนี้เตรียมตัวแต่ถ้าปัจจุบัน CPI มีอยู่เป็นการอารมณ์ของตลาด มองว่าลงมาต่ำๆแบบนี้ซื้อเหมือนเดิมขอให้เป็นไม้ที่1ไม่ใช่ติดไม้ที่1ตรงนี้แล้วมาซื้อไม้ที่2นะ เป็นไม้ที่1เฉยๆถ้าเป็นไม้ที่2ไม่ใช่ตรงนี้ไม้ที่2เหมือนเดิมเห็นไหมลึกๆลึกๆ 1,700 นะครับ 1,680 เห็นไหม ทีนี้ คือตรงนี้เป็นจุดซื้อแล้วเป้าไม่ต้องไปหวังปลายกับตรงนี้นะครับเป้าต่อมาตรงนี้เท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวขอดูสักนิดหนึ่งนะ ประมาณ 1,780 ครับ 1,780 เห็นไหมแค่เนี้ย 1,000 ตรงเนี้ย 1,745 ประมาณ 1,780 เล่นสั้นแค่เนี้ยลงมาอีกก็ซื้ออีกนะครับนี่คือที่ของคนเล่นสั้นละเล่นกลางเล่นยาวตรงนี้ครับคุณผู้ชมให้ลงมาให้ลึกที่สุดแล้วค่อยกลับมาซื้อเห็นไหมทีนี้ถ้าสมมุติว่ามองยาวๆบ้างในราคาทองต่างประเทศมีไหมมีจริงๆเนี่ยเขาหลุดไหมล่ะ 1,740 เนี่ย 1,700 ถ้วนเนี่ยอาจจะลงมาถึงตรงนี้เลยครับ 1,400 นะครับตรงนี้เลย35แล้วก็ไซด์เวย์ต่อไหมล่ะเนี่ยไม่ใช่400 1,680 ครับขออภัยครับจุดเนี้ย 1,680 นะ แต่ตอนนี้เขาเกิดอะไรเขาเป็น cup and handle อยู่นะ อย่าทำเป็นเล่นนะครับ นี่จริง pattern ตัวนี้มันสวย แต่ pattern อย่างเงี้ยไม่มีใครกล้าถือ ถามว่าทำไมทองมันโดน regulator แกล้งบ่อยเหมือนกัน เหมือน Bitcoin เด้เลยนะ pattern เนี้ยสวยมากเลย break out ออกเมื่อไหร่รู้เรื่องนี่ยังไม่ break out ออกไงสักทีเลยเนี่ยวันการ break out ออกชุดเนี้ยนะครับถ้าเรากลับไปดูภาพเนี่ยคือกรอบที่ผมบอกกันแหละ คือถ้ามัน break out ออกได้เนี่ยไปได้ยาว แต่ถ้าไม่ break out ออกเห็นไหมมันเป็น false signal แบบเนี้ยมันก็จะเป็นแบบ sideway แบบนี้ต่อ แล้วผมว่าธนาคารกลางอาจจะเข้าหลังจากนี้ที่แถวๆ1,400ครับ เราก็ทำตัวแบบธนาคารกลาง นะถ้าเขา ปรับตัวลดลง แต่ถ้ายังไม่ลดลงก็เล่นสั้น เหมือนกันก็ราคาทองในประเทศถ้าใครเล่นสั้นไปแล้ว ตรงนี้มี divergence ด้วย ซื้อไม้หนึ่งเห็นไหมไม้2เอาลึกๆเลยคราวนี้ 26,400 บ้างแหละบวกลบเลยนะ อาจจะถึง 26,000ถ้วนนะครับ เราไม่ต้องรีบแล้วเรามีไม้หนึ่งเล่นสั้นตรงนี้ครับ บางท่านบอกว่า 200 ก็พอแล้ว 400 600 ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ คือไม่ได้ว่าไม่นู่นนี่นั่นปกติก็ 200เนี่ยแหละครับ แต่ 400 600 เผื่อบางคนก็ต้องการ เขาเรียกความคาดหวังมากกว่านั้น อันนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ซื้อเกิด divergence นะครับ แถมแค่ดอลลาร์ยังไม่แข็งแต่ตรงนี้เราเสี่ยงได้แต่เป็นไม้ที่1นะ ใครมีอยู่แล้วยังขายไม่ทันถือต่อไม่ต้องเข้าเพิ่ม เห็นไหมคนละแบบคนละมุมกันนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ไม้ที่2ต้องพูดกันให้เคลียร์นะฮะวันเนี้ย ถ้าลงมาไม้ที่2อยู่ที่ 26,000ถ้วนต่างหาก ให้ดอลลาร์แข็งสักหน่อยนะ 93.6 94.65 นะ 93 93.8 ขออภัยครับ แล้วหลังจากนั้นประกาศเพดานหนี้มันก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ นะแต่ถ้าสมมุติว่า 26,000 แล้วดอลลาร์ยังไม่แข็งไม่ต้องซื้อครับ ถามว่าทำไมมีของถูกมากกว่านั้นอีก เท่าไหร่ล่ะ เราก็เหมือนกันครับ ถ้าทองโลกลงมาเล่นข้างล่างได้ ก็ 23,000 ถึง 26,000 อย่างที่บอกมัน sideway ตรงนี้แทน แต่ผมมองแค่นี้ก่อนนะ ถ้าสมมุติว่าลงมาจริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะผมเห็นภาพ sideway ต่อ ยัง sideway ต่ออยู่เลยครับ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าสมมติตีเส้น trend line ตัวนี้ถ้า break out ออกได้มันยาวฮะ อย่างที่เราเห็นน่ะมันเป็น cup เนี่ยตรงเนี้ยเป็นภาพของ handle ไงที่เราไปดูภาพยาวๆเมื่อสักครู่ นะถ้าสมมุติว่าเขาขึ้นไปค่อยมาซื้อใหม่ 28,000 แต่คนที่ถือแล้วถือต่อได้มันเป็นภาพ sideway แค่ตอนนี้ทีนี้ ถ้าสมมุติคุณอยากจะปกป้องกำไรนะเที่ยวนี้ด้วยบาทที่อ่อนนะมองว่า 27,000 ก็อาจจะออกบ้างบางส่วนสำหรับคนที่เข้าจาก Divergence และสัญญาณตัดชุดนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียด แล้วค่อยมาซื้อใหม่ที่ 26,000 ได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าลงมาลึก 23,000 ก็ซื้อได้เช่นเดียวกันนั้นเราคาดการณ์ไว้ก่อนแต่เบื้องต้นเล่นสั้นซื้อ มาแต่ไม่ใช่ไม้ที่2ใช่ไม้ที่1อ่อนตัวลงมา26,000 26,400เนี่ยค่อยเข้าเล่นกลางนี่ยาว 26,000 ถ้วนเลยครับแล้วก็ตามไปด้วย 23,000 เผื่อลงลึกแค่นั้นเองเผื่อลงลึก ทีนี้ถ้าเขาขึ้นไปล่ะง่ายเลยนะครับ ค่อยมาซื้อแถว 28,000 การทะลุเส้นตัวนี้สำคัญมากนะครับพวกอยู่หลายวันแล้วอยู่มาหลายเป็นเดือนแล้วคุณผู้ชมถ้าทะลุไปได้ยาวแต่ถ้าเขาหลุดเหมือนกันเนี่ยหลุดตอนนี้ก็ลงหลุดเส้นนี้มันเป็นสามเหลี่ยมรูปลิ่มนะครับ symmetric triangle ขึ้นก็ได้ลงก็ได้นะครับถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนั้นเองเนี่ยเขาขึ้นมันก็ยาวนะถ้าเขาลงมันก็ลึกนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรามาดักซื้อลึกๆ 26,000 ดีกว่านะครับนี่คือเนื้อหาสาระในช่วงเช้าหมดเวลาลงแล้วลากันไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และกลับมาพบกันใหม่เย็นนี้ค่ำนี้ สวัสดีครับ